ลุยเลย
มาจับปลาการ์ตูนกันค่ะ
กุ้งก็ยัง
ปลาการ์ตูนปลาการ์ตูนกุ้งฝอย มาจับปลาการ์ตูนไปเลี้ยงกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาจับปลาการ์ตูนค่ะ ปลาการ์ตูนน่ารักน่ารักเยอะเลยค่ะ มาขอเขาไปเลี้ยงค่ะ อย่าไปเต้มันเลยมันตกใจ
เอาน้ำก่อน ลูกกุ้งก็ยังเลยอ่ะ
เขาเลี้ยงไว้อะไรกุ้งฝอยเขาเนี่ย
อืม
น้ำลึกไหมพระนี่
แม่นได้นะครับ
โอ้ย
เขาเลี้ยงปลาตะไว้อยู่เปล่า
ฮะอ๋อก็ไม่เดี๋ยวนู้นก็ทำไปเล่นนะ
ปลาเรา นั่นนะ เลี้ยงปลาตะไว้เพื่อนว่า ตัวเติบเอ้าปอมรถมานี่
มันได้รถกันได้ไหม
ก็ยังตัวเลยเบ้อ นะ
ไม่ได้สักตัว เนาะ
ตั้งไม่เป็นเราอะ นี่ติดกุ้งไว้
ลงไปในที่นู้นหรือ นู้น
ติดตักยากก็เด้อ
<laughs>
ได้แล้ว เกิดลุยแม่นี่ก็ไปตุ้งปล่อยก็
แล้วเอาไปที่ตะกะที่ไอ้นี่ทำไมอ่ะ
ได้เลยเบอร์เด้อได้เลยได้เลย เก็บนะ
โอ้ยแต่ตะกี้เคี้ยวด้วยนี่ก็ได้ทำมา มึงก็รับปากไว้ไหม
นี่ได้เลย
เดี๋ยวกูหาเลยปลาเอาไว้กูมึงเลยเดี๋ยว
เอออะไรแบบว่า
มันเอ๊ะเลย
เนี่ยลุยเลยเบอร์ได้
พอแล้ว
แต่กูหามันกินได้วันเลยเดือนเลย
เนี่ยเกิดลุยเลย
คนไหนอ่ะ มึงปัดขวดอ่ะมึงปัดขวดเอาได้
เนี่ยกดนะ
มึงโจะไปแค่เดี๋ยว
ฮันกุ้งยังลุยเลยอ่ะที่บ้าน พ่อนะ เต็มน้อยแล้วตัวนี้ ได้แล้วลง
นี่ใต้น้ำลางเลยกูน้ำบนตราตั้งโอ้ยอาหารมากไม่ได้มันสนไหม
ครับ
เอาไว้ตัวมันแค่ทิพย์เลย
ปลาการ์ตูนค่ะ
มันเกิดได้เลยไหม
ห้างกุ้งเล็กรู้เราห้างมาดิช่วงเล็กอยู่ตรงมันต้องปล่อยนี่
เนาะ
กูชอบอะไรเลี้ยงช่วยนี่
นี่กุ้งก็เลี้ยงกุ้งเหมือนกันนี่เบอร์ กุ้ง
ไม่รู้
ลุยไหมกุ้ง
แต่แกเรียบร้อยบอกว่าเรียบร้อยแต่เด็กแต่พวยแต่เกมไปดีเนาะ
อ่า
อ๋อป่านนี้เดี๋ยวตาดีนี่กลัวตะเกียบร้อยตาตั้งไอ้ก่อนในรัฐปล่อยตัวมันหล่นในทุ่งกันไงถึงพิษน้ำตั้งไอ้เจน้ำก่อน
อ่า
บุ้มจะลงได้ป้าแข็งก็หันเราตายไหมแม่แต่ตาดีนี่ปลานิ่นก็ธรรมชาติก็จับมัน
อืม
ต้องตั้งไอ้ก่อนต้องตั้งมันน้ำก่อน